เปิดฟ้าสวรรค์ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ ยาห์เวห์ชาโลม พระเจ้าองค์สันติสุขของเรา ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่ 14 ข้อที่ 27 27 เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย อ่านพระคัมภีร์ มาระโก บทที่ 4 ข้อที่ 35 ถึง 41 35 เย็นวันนั้น พระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด 36 เมื่อลาจากประชาชนแล้ว พวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย 37 และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว 38 ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ 39 พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่า จงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบ พายุก็เงียบสนิท 40 พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ 41 พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่ง และพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน เนื้อหา ครั้งหนึ่งผมมีเพื่อนที่ร่ำรวยมากคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย เมื่อเขาใกล้จะเสียชีวิต เขามีเงินในบัญชีธนาคารเป็นพันล้านดอลลาร์ เมื่อพระเจ้าทรงส่งผมมาหนุนใจเขา พระองค์บอกผมว่าทุกครั้งที่เขาหลับตาลง เขาจะพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางคนตาย ดังนั้น เขาจึงกลัวที่จะนอนหลับอยู่เสมอ แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เขากลับไม่มีสันติสุข ใครก็ตามที่ไม่ได้ถวายชีวิตของตนให้พระเยซูจะไม่สามารถสัมผัสกับสันติสุขของพระองค์ได้ เมื่อผู้คนยอมมอบชีวิตของตนให้กับพระเยซูคริสต์ พวกเขาก็รู้สึกถึงสันติสุขที่ยิ่งใหญ่ภายในตัว นี่เป็นประสบการณ์ทั่วไปที่ทุกคนในพระคริสต์ประสบ เมื่อท่านยอมจำนนต่อพระเจ้า แม้ท่านจะได้แบกภาระหนักไว้ในใจมาเป็นเวลานาน ยาเวชาโลมจะยกภาระนั้นออกจากท่านและมอบความสงบสุขให้แก่ท่าน พระเยซูทรงอธิบายเรื่องนี้ไว้ในมัทธิว บทที่ 11 ข้อที่ 28 28 บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก สิ่งใดที่ทำให้ท่านกังวลใจ จงยอมจำนนต่อยาเวชาโลม แล้วท่านจะได้สัมผัสกับความสงบสุขเหมือนสายน้ำ พระเจ้าต้องการมอบความสงบสุขให้แก่ท่านจากการต่อสู้ดิ้นรนทั้งหมด แต่ท่านต้องมอบภาระของท่านให้พระองค์ ท่านแบกรับภาระนั้นเพียงลำพังไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัวท่าน หากท่านมียาเวชาโลม ท่านจะไม่ต้องหวั่นไหว ความสงบสุขของพระเจ้ามีขึ้นเป็นขั้นๆ ยิ่งท่านรู้มากขึ้นเท่าไร ความสงบสุขของท่านก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สดุดี บทที่ 119 ข้อที่ 165 165 บรรดาผู้ที่รักธรรมบัญญัติของพระองค์มีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างมาก ไม่มีสิ่งใดทำให้พวกเขาสะดุดได้ นี่คือคำสัญญา เมื่อท่านติดตามพระเจ้า ท่านจะเพลิดเพลินกับสันติสุขมาก ในอิสยาห์ บทที่ 54 ข้อที่ 13 13 บุตรทุกคนของเจ้าจะได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์ และบุตรทั้งหลายของเจ้าจะมีสวัสดิภาพเป็นอย่างมาก พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพตรัสว่าพระองค์จะสอนลูกๆของท่าน และพวกเขาจะมีสันติสุขอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อพระเจ้าตรัสเกี่ยวกับอับราฮัมในปฐมกาล บทที่ 18 ข้อที่ 19 ว่า 19 เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลาน และครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมรรคาของพระยาเวห์ ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัม ตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา ในปฐมกาล บทที่ 22 ข้อที่ 1 ถึง 18 เมื่ออับราฮัมได้มัดอิสอัคไว้เพื่อวางเขาบนแท่นบูชาเพื่อถวายบูชา อิสอัคก็ยังคงสงบอยู่ เขามีสันติสุขอย่างยิ่งใหญ่เพราะเขาเติบโตมาในวิถีของพระเจ้า ปฐมกาล บทที่ 22 ข้อที่ 1 ถึง 18 1. ต่อมาพระเจ้าทรงทดลองอับราฮัม และตรัสกับท่านว่า อับราฮัม ท่านทูลว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ 2. พระองค์ตรัสว่า จงพาบุตรของเจ้าคืออิสอัค บุตรคนเดียวของเจ้าผู้ที่เจ้ารัก ไปยังดินแดนโมริยา และถวายเขาที่นั่นเป็นเครื่องบูชา บนภูเขาลูกหนึ่งซึ่งเราจะบอกแก่เจ้า 3. อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด ผูกอาลาของท่านพาคนใช้หนุ่มไปกับท่านด้วยสองคนกับอิสอัคบุตรของท่าน ท่านตัดฟืนสำหรับเครื่องบูชา แล้วเดินทางไปยังที่ซึ่งพระเจ้าทรงบอกแก่ท่าน 4. พอถึงวันที่สามอับราฮัมเงยหน้าขึ้นมองเห็นที่นั้นแต่ไกล 5. อับราฮัมจึงพูดกับคนใช้ทั้งสองของท่านว่า อยู่กับลาที่นี่เถิด เรากับลูกจะเดินไปที่โน้นนมัสการพระเจ้า แล้วจะกลับมาหาพวกเจ้า 6. อับราฮัมเอาฟืนสำหรับเครื่องบูชาใส่บ่าอิสอัคบุตรชาย มือถือไฟและมีด แล้วพ่อลูกไปด้วยกัน 7. อิสอัคพูดกับอับราฮัมบิดาว่า พ่อ และท่านตอบว่า ลูกเอ๋ย พ่ออยู่นี่ ลูกจึงว่า นี่ไฟและฟืน แต่ลูกแกะสำหรับเครื่องบูชาอยู่ที่ไหน 8. อับราฮัมตอบว่า ลูกเอ๋ย พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา ทั้งสองก็เดินต่อไปด้วยกัน 9. เมื่อเขาทั้งสองมาถึงที่ซึ่งพระเจ้าตรัสบอกเขาไว้ อับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียงฟืนเป็นระเบียบ แล้วมัดอิสอัคบุตรชายวางไว้บนแท่นบูชาบนฟืน 10. แล้วอับราฮัมก็ยื่นมือจับมีดจะฆ่าบุตรชาย 11. แต่ทูตของพระยาเวห์เรียกเขาจากฟ้าสวรรค์ว่า อับราฮัม อับราฮัม และท่านตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ 12 ทูตสวรรค์ว่า อย่าแตะต้องเด็กนั้น อย่าทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า และเจ้าไม่ได้หวงบุตรชายคือบุตรชายคนเดียวของเจ้าไว้จากเรา 13 อับราฮัมเงยหน้าขึ้นมองดู เห็นข้างหลังท่านมีแกะผู้ตัวหนึ่ง เขาของมันติดอยู่ในพุ่มไม้ทึบ อับราฮัมก็ไปจับแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องบูชาแทนบุตรชาย 14 อับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่า ยาเวยิเร อย่างที่เขาพูดกันทุกวันนี้ว่า ทรงจัดไว้ให้บนภูเขาของพระยาเว 15 ทูตของพระยาเวเรียกอับราฮัมครั้งที่สองมาจากฟ้าสวรรค์ว่า 16 พระยาเวตรัสว่า เราเองปฏิญาณว่า เพราะเจ้าทำอย่างนี้และไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า คือบุตรชายคนเดียวของเจ้า 17 ดังนั้นเราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น ดังดวงดาวในท้องฟ้า และดังเม็ดทรายบนฝั่งทะเล เชื้อสายของเจ้าจะได้ประตูเมืองศัตรูทั้งหลายของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ 18 ประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้า เพราะว่าเจ้าเชื่อฟังเรา ท่านที่รัก ยาเวชาโลมต้องการทวีคูณสันติสุขของพระองค์ในชีวิตของท่านและในชีวิตของลูกหลานของท่าน แต่เพื่อให้พระองค์ทำเช่นนั้น ท่านต้องรักกฎเกณฑ์และวิถีของพระองค์ ประเด็นสำคัญ ยิ่งท่านรักกฎเกณฑ์และวิถีทางของพระเจ้ามากเท่าใด ความสงบสุขของท่านก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น